แทนแทนสวัสดีครับวันนี้นะครับเรามารีวิวคอกวัวคอกควายคอกช้างคอกสิงโตกันครับโอ้โหมีหลายคอกเหลือเกินครับดูสิมีอะไรบ้างครับเนี่ยโอ้โห ตัวแรกเลยครับนี่มีเจ้าของด้วยนะครับคือไอรอนแมนนั่นเองมีช้างนี่สิงโตโอ้โหมีหลายสีเลยสีม่วงครับสีชมพูช้างสีเขียวโอ้ยควายสีดำก็มีด้วยนะครับนี่ควาย original สีดำนะครับนี่หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับเอามาให้ ดูหน่อยสิสีดำเป็นยังไงนี่ เห็นไหมสีดำจะเป็นลักษณะนี้โอ้ยเท่มาก สีดำ นี่มีไฟด้วย นะเราไปวิ่งในสนามดีกว่านี่ นี่ เดี๋ยววิ่งในสนามให้ดูนะครับ นี่ นี่อันนี้ควายสีเขียว เอาวัวบ้างเอาวัววัว ช้าง โอ้โห เป็นกองทัพเลยนะครับเนี่ย